สถานีราชบุรีเอาจริงๆไม่ถึง2 นาที
เส้นหมี่5 กล่อง กำลังจะถึงเพชรบุรี
มันเป็นวิวที่ มันไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆอ่ะคือเราอยู่แต่ในตัวเมืองทำงานเลิกทุ่มนึงนะมันก็แบบมีแต่รถติดมีอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับวันนี้พวกเรา Bagache Channel อีกแล้วนะครับเรามาอยู่ที่
หัว
พง ก็วันนี้เราจะเดินทางไปที่สงขลาแต่สงขลาไม่มีสถานีรถไฟเราเลยต้องไปลงหาดใหญ่แทนช่องเราจะเดินทางโดยปกติไม่ได้ต้องมีความ adventure นิดนึงคือ
ทำไมมัน adventure ยังไงอะ
มีโทนี่สตาร์กมั้ง adventure
ดีนิ้ว
หายไป
เราจะขึ้นรถไฟตอนบ่าย 2:45แล้วก็จะไปถึงหาดใหญ่6 โมงเช้าก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ16 ชั่วโมงไอ้16ชั่วโมงไอ้บนรถไฟอ่ะมันจะ
โอ้
จะทำอะไรกัน
เราจะทำอะไรกันไง
แต่ก็อยากจะนั่งรถไฟไปอยู่ดี
แล้วนึงนะ เธอร้อนไหมเนี่ยใส่ชุดไปขนาดเนี้ย
ร้อนมันไม่ร้อนไม่ร้อนอบอะร้อนแดด
ไปข้างในก่อนเหรอไม่อธิบายตรงนี้เหรอไม่เอา
ถืออธิบายไปนะ โอเคเข้าข้างในก่อน เจอกันข้างใน
เข้าสิมา
รู้สึกแปลกตาไม่ค่อยได้นั่งรถไฟอันนี้เป็นการนั่งรถไฟครั้งที่2ในชีวิตของบิ๊กอะ
มีครั้งแรกเลยครับก็มีความตื่นเต้นเบา
รอบนี้นี่16ชั่วโมงเตรียมอะไรมาบ้าง
ๆใช่ YouTube ครับ Netflix Spotify โหลดได้โหลด
มีอะไรอีก
มีเกมสวิตอีกก็นอกนั้นก็มองตามทางไปไม่รู้กับข้าวบนเป็นไงที่กินห้องน้ำที่นอนน่าจะอยู่ได้แหละ <laughs> มันก็ต้องอยู่แหละ ไม่งั้นจะไปไหนไปไหนไม่ได้แล้ว
ของเรามี 1 Nintendo Switch 2 ในมือถือ Netflix ซีรีส์ลืม 3 Spotify มีแค่นั้นนั่นแหละทำไมต้องโหลดอะไรพวกนี้เอาไว้เพราะว่าบางช่วงอ่ะมันไม่มีเน็ตมันจะเหงาหน่อย เตรียมอะไรมาบ้างครับ
เตรียมหนัง Netflix มาประมาณ10กว่าเรื่อง Spotify ที่โหลดลงเครื่องอีกประมาณล้านกว่าเพลง แล้วก็ iPad ที่แบตเต็ม แล้วก็มีใจดวงน้อยๆที่อยากจะกลับบ้านเหลือเกิน
จากนี้ก็จะเป็นเวลาแห่งการรออย่างเดียว
นั่งรอ
ทำอะไรไม่ได้
อยากทำอะไรก่อนก็ทำซื้อของกินซื้ออะไรตุนก่อน
เจอกันอีกทีตอนจะขึ้นรถไฟเนาะ โอเคฮะเจอกันนะ
ขบวนที่ 31แพลตฟอร์ม 3 บ่าย 2:45 ตอนนี้บ่าย 2:15อันที่ 10ขบวน 31 ที่นั่งเบอร์ 3 7ที่ 8นี่ตรงนี้ของบิ๊ก
ขึ้นรถไฟมาแล้วมานั่งนี้ก่อนมา
มีปลั๊กก็โอเคเดี๋ยวก็ ไม่แต่นี้ก็เก็บของได้ข้างบน
ตอนนี้ 2:45 สักพักก็น่าจะออกแล้วเพราะว่าตามตั๋วมันออก 45แต่ว่าก็คงเลทประมาณ15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงแหละส่วนใหญ่จะเลทไม่ค่อยตรงหรอก
อือฮึ
ไม่เหมือนเครื่องบินถ้าเครื่องบินมันก็จะตรงเลยใช่ปะล่ะอ้าวออกว่ะ
ออกเลย
45
45
ก็ได้เวลาเริ่มต้นชั่วโมงที่1ต่อไปก็ชั่วโมงที่2 3 4ไม่รู้จะเป็นไงไม่รู้จะเบื่อที่ชั่วโมงที่เท่าไหร่มันจะดีดจะง่วงจะเพลียเจอกันชั่วโมงต่อไปนะจ๊ะ
สถานีบางซื่อค่ะ
กี่โมงแล้วคะ
3:10ค่ะ
เป็นสถานีที่เขากำลังสร้างอยู่บางซื่อที่แทน Hua Lamphong
ตอนนี้อยากได้แค่ไก่ทอดลูกชิ้นหรืออะไร something คุกกี้
ขบวนรถเก่าๆนะคะ บางทีแอร์เสียบ่อยนะคะชำรุดหลายๆอย่างนะคะ พนักงานเขาจะเซ็นสลักหลังที่ตั๋วแบบนี้นะคะ แล้วท่านก็ไปรับเงินคืนอยู่ที่สถานี
เขาแจ้งเสียง
คือในกรณีถ้าเกิดมันอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเราอยากจะขอเงินคืน
ใช่ใช่ นี่แต่ละนั่งแบบเต็มนั่งแบบเต็ม นั่งเต็มเลย
เหมือนขึ้นรถเมล์อะ
มองหน้ากัน spark แน่นอนนะ
จริงๆเขาให้นั่งคนเดียวนั่นแหละฝืนไง
ฝืน
ฝืน
แล้วให้ผู้หญิงนั่งสบาย
ก็ไม่ได้อึดอัดขนาดแบบไอ้นี่นะ
สูง180สูงเท่าไหร่
168
เอาจริงๆก็1 ชั่วโมงตั้งแต่ที่เราออกมานี่โหลดตารางเวลามาแล้วตอนนี้เวลา 3:45 สถานีต่อไปมันจะถึงสถานีศาลายาตอน 3:42 แล้วจะออก 3:43 อาจจะดีเลย์เล็กน้อยแหละแต่ว่าไม่ได้แบบครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึง
ศาลายาแล้วเราไปกินข้าวหรือว่ายังไง
ศาลายาแล้วเดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรกินที่ตู้เสบียงดีกว่า ก็เดินไปอีก3ตู้
นี่ก็ออกจากศาลายามาแล้วเดี๋ยวไปดูตู้เสบียงกันว่าเป็นไง พร้อมยังพร้อมยังเอาไป นี่ตู้เสบียงแล้วปะ
นี่ตู้เสบียงแล้ว
นี่ตู้เสบียงแล้ว อาจจะหิวแล้วแหละ
เนี่ยเป็นเซตใหญ่มันจะมีแกง2อย่าง
ก็ยำทะเลเพิ่ม
ยุ่ง
ของพี่ชัดสั่งกะเพราหมูแล้วก็ต้มจืด
ของผม140
ของผมสั่งกะเพราหมูกับต้มยำ แล้วก็มียำทะเลเพิ่มอีก140บวกอีก150ส่วนพี่ทรายสั่ง
สั่งเซต A มันมีต้มข่า มีแกงผัดผัก ต้มยำ ข้าว ผลไม้ น้ำ เซตใหญ่220เอ้ย210 บาท
ราคาก็ถือว่าไง
ต้องลองชิมก่อนว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าราคากับ อาหารแล้วมันอร่อยก็โอเค ได้แล้วนี้เป็นเซต A
ต้มข่าแกงจืดขนม
ก็มี แต่ไม่มีน้ำแฮะ
ของเวฟหรือทำสดนะ
เวฟ
เวฟ
เปิดก่อนนะ
นี่อะไร
เป็นกะเพราต้มยำ มีน้ำด้วย
อันนี้ของผม กะเพรา แกงจืดน้ำส้ม ขวดพอดีมือ
เป็นไง จริงเหรอโกหก ร้อน
รสชาติ
อร่อย อร่อยมาก อร่อยจนแปลกใจ
ตอนนี้ด้วยความอยากกินล้วนๆดีตรงที่ว่าแบบมีแบบยำมาให้แล้ว แล้วก็เพิ่มความเผ็ดเองได้ให้น้ำจิ้มมาเพิ่มด้วย ดี
ได้เวลาลุยของหวาน
โอ้ โอเค รสชาติมันคล้ายๆกับเค้กกล้วยหอม
มันก็คือเค้กกล้วยหอมไง
แม่แต่ยังไม่ได้กินไง
อย่า น้องจะกินข้าวสลับหวานอีกไม่ได้
แต่ก็ดีนะเวลากินไปแล้วดูวิวข้างทางด้วยอ่ะมันก็ให้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างดีไม่เหมือนนั่งเครื่องอ่ะนั่งเครื่องมันเห็นแต่ท้องฟ้าแต่นี่มันวิวมันเปลี่ยนไปตลอดลองดูดิ นี่จะเข้าชั่วโมงที่2แล้วตอนนี้ 4:30 เราออกมาประมาณชั่วโมง45 นาทีก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้วมันเพิ่งเลยนครปฐมมาเริ่มแบบเห็นวิวที่แตกต่างจากในตัวเมืองค่อนข้างเยอะแล้วแหละ
ตอนนี้ 4:38
ครบ2 ชั่วโมง
อิ่มมากตอนนี้
จริงๆระหว่างตอนขึ้นมาเมื่อกี้จะมีคนเดินถามว่าใครอยากกินข้าวช่วงเวลาไหนเราสามารถสั่งไว้ได้หรือถ้าใครหิวก็เดินไปตู้เสบียง
แต่ว่าถ้าไปนั่งที่ตู้เสบียงอะที่นั่งมันจะน้อย โอกาสที่แบบไปแล้วจะไม่มีที่นั่งมันก็เยอะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าสั่งที่กินที่เนี่ยเขาก็มาเสิร์ฟให้ที่นี่มาเก็บตังค์ที่นี่เลยอะไรเงี้ยแค่บอกว่าตู้ไหนและที่นั่งที่ไหน
ไม่รู้ตอนเย็นคนจะเยอะหรือเปล่า เราสั่งเผื่อไปก่อนให้เขามาเสิร์ฟตรงนี้ แต่เดี๋ยวเย็นๆ ถ้าแบบอยากลองเดินไปดูนี่ทีก็ได้นะตอนแบบทุ่มสองทุ่มอะไรเนี่ยก่อนที่จะปิด
แล้วมันปิด4 ทุ่มเปิดตี 5ปิด4
ใช่
ทุ่ม
แต่ว่า รู้สึกจะเช็คไม่ได้นะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอ้ยยังมีอยู่เลยตามจี
ตำแหน่งอยู่ไหน
ป่า GPS หรอ
บ้านโป่งราชบุรี ไปแล้ว
ไปแล้ว หมุนติ้วติ้วติ้วเลย
โดนคิว
เนี่ยครับโหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โดนคิวแล้ว
พนักงานจะรับฝากเฉพาะ ก๋วยเตี๋ยวราชบุรีเท่านั้นนะคะก๋วยเตี๋ยวราชบุรีนะคะจะกล่องละ10 บาทนะคะคนไหนที่ไม่สามารถสะดวกก็ฝากกับพนักงานได้นะคะกล่องละ10 บาทนะคะคนไหนฝาก
ลองไหม
เลยนะคะ
อะไร
ก๋วยเตี๋ยว
10 บาทนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวราชบุรีกล่องละ10 บาทกล่องเล็ก
คนไหนฝากซื้อฝากเลยนะคะหรือว่าไปซื้อถ้วย
ๆแบบลงไปซื้อเลย
ได้ก็
นี่ไงอันนี้ครับ
จับเจ๊ตีอ้วนลายน้องให้ไปสี่ให้มา
เส้นหมี่5กล่อง
เดี๋ยวพี่ไปที่นู่นเลยที่นู่นเลยเนี่ย นี่พี่ไปที่นู่นเลยไปตู้เลย
5กล่อง
พี่มานี่เลยพี่ พี่มานี่เลยพี่มาเนี่ยมานี่เลย10 บาทค่ะ เขามี3กล่อง
ครับไปรถด้วยนะครับ ครับ
เมื่อกี้สถานีราชบุรีเอาจริงๆไม่ถึง2 นาทีนาทีครึ่งแม่งเป็นอะไรที่ลุ้นเหี้ย
ฝากได้ใช่ไหม
เขาฝากได้เมื่อกี้เดี๋ยวที่มีพนักงานมาก็คือเขามีฝากแล้วเขาซื้อให้แต่ว่าเมื่อกี้มันมีเขาเลือกเส้นมีเลือกอะไรไหมไม่มีน่าจะเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูแล้ว
เปิดเลยกินเลย
ถามสักคำว่าหิวกันเหรอ
คือตอนแรกไม่หิวไง แต่พอจังหวะวิ่งไอ้1 นาทีนั้นไม่เหมือน burn พลังงานอะแล้วหิว เลย
Burn baby burn ว่ะ
ชะดา แค่นี้10 บาท
เล็ก
เป็นเล็กโหแต่น้ำตากับพริกมาก่อนคนก่อนคนก่อน ว่าประมาณ3 คำกูก็หมดแล้วเนี่ย หวาน ตอนนี้กี่โมงอะ
5:18 นาที
5:10ออกมาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
จริงๆอันเนี้ยคือความ special ของ
การนั่งรถไฟ
ใช่การนั่งรถไฟนะนั่งรถบัสหรือว่าเครื่องบินก็ไม่มีแบบนี้หรอก
จริงๆแล้วเครื่องบินน่ะได้นะให้แอร์แวะซื้อได้สมมติไปญี่ปุ่นใช่ไหมแวะซื้อของฮ่องกงก่อนแวะซื้อนี่ได้ชาร์จไข่ฮ่องกงก่อนได้แล้วก็บินต่อญี่ปุ่นได้ อ่ะนี่ไม่เชื่อกูจริงเหรอ
ไม่มันไม่เหมือนแบบเอ้ยจอดแวะพักอะไรไง
เอ้าเหมือนกันเนี่ยญี่ปุ่นเหมือนกันเลยโฉบลงฮ่องกงเลยไปจอดให้ร้านเลยแล้วก็สาวขึ้นมา
ไม่เหมือน
อะไรวะนี่พูดจริงนะนี่ซีเรียสนะเนี่ยบอกแอร์ได้สกิดแอร์ฝากซื้อทัดฮ่องกงหน่อยบินผ่านอยู่แล้วนี่ทางผ่านน้ำใจคนไทยมีไหมถามดู
5 กล่องหมดภายในเวลา 15 นาทีตอนแรกว่าจะไม่คิด
เรากำลังจะถึงเพชรบุรีน่าจะมีการสั่งขนมอะไรเกิดขึ้นกันอีกแล้วนะครับความพรีเมียมจริงเลย
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
จ้ะ หม้อแกง3ถาด100นะคะ
มีอย่างอื่นไหม
อันนี้ข้าวตังแล้วก็ทองม้วนค่ะแล้วก็บ้าบิน
ก็บ้าบิน
บ้าบินนะคะ
ชั่วโมงที่3ตอนนี้ 5:47 เริ่มเปื่อยแล้วเริ่มอิ่มเริ่มอืดเริ่มง่วง สถานีเพชรบุรีแล้วกี่โมงนะคะ
8:10
เพชรบุรีในนี้เขาบอกว่าถึงตอน 5:46 ดีเลย์มาครึ่งชั่วโมง
ใช่ เกือบทุ่มหนึ่ง
เอาน้ำ
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะศีรษะอยู่ด้านนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
18:43 น.ตอนนี้เราอยู่รัสเซียนะคะ
ทำไมครับ
เพราะเราเจอปูติน
นี่เขาเรียกปูเตียค่ะ
ค่ะ ถามว่าผิดอะไร
ไม่ผิดค่ะ
เออ
จะทำอะไรไม่เคยผิดหรอก
เออ
มันเป็นวิวที่ มันไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆอ่ะคือเราอยู่แต่ในตัวเมืองทำงานเลิกทุ่มหนึ่งมันก็แบบมีแต่รถติดมีแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ย แล้วว่ามันสวยดีแต่เสียดายเรานั่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งที่เราไม่เห็นพระอาทิตย์ตก เราอยู่ฝั่งนี้ เราไม่เห็นพระอาทิตย์อะไรเลยอ๋อเขาบอกห้ามยืนบริเวณนี้ แต่ที่นี่ห้องน้ำดีห้องน้ำมันระบบใหม่แล้วระบบปิดก็ขับถ่ายสะดวกมีความมั่นใจมีที่ฉีดตูดด้วย
นี่อีกครึ่งชั่วโมงเรากินข้าวกันอีกแล้วเหรอ
นี่เราขึ้นรถไฟมา4 ชั่วโมงเนี่ยเรากินไม่หยุดเลยนะเนี่ย16 ชั่วโมงผ่านไป4กินอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ <laughs> รู้สึกว่า กูเป็นนกแก้วอีกแล้วอะ
นี่สถานีหัวหินแล้วเราลงมายืดเส้นยืดสายเขามีเวลา5 นาทีดูดูตรงนู้นชายทะเลตรงนู้น หัวหิน
เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะ5 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเรารีบขึ้นดีกว่า
อันนี้คือมื้อเย็นของ3คน ที่สั่งกันคนละเซตเรากินอีกแล้วเหรอเนี่ยสำหรับ3คนตอนนี้อีกคนนึง รอ
อยู่ดีก็มาเหงาเลยอะ
แกงเขียวหวานไก่ตอนแรกนึกว่ามาเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานไม่ได้คิดว่ามาเป็นแกงอย่างนี้
ตักสปาเกตตี้ของ
ชิม
ก็พอได้อยู่นะ
อร่อยอยู่
มันค่อนข้างคล้ายกับของ
ใช่ไหม
แต่มันจะมีพวกเนื้อพวกไก่พวกแครอทอะไรเงี้ยเยอะกว่า ไม่พูดไม่จา มันหิวอ่ะ
ไม่หิวนะ แต่ต้องกิน
ตอนนี้2 ทุ่มก็4 ชั่วโมง
กำลัง
เดี๋ยวนะไป 16 17เกือบ5แล้วเกือบ5แล้ว
Destination อะอยู่ประมาณ 7:15 เราเลทไป 15 นาที
ก็เหลือตู้เราตู้เดียวเพราะเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จ แต่ยังไม่ง่วงนะแต่อืด โอ้ ก็นี่เขามาปูให้แหละจริงๆก็ยัง2 ทุ่มอยู่เลยนะยังไม่ง่วงเลยแต่ก็ที่บอก นั่งเล่นนอนเล่นอะไรเงี้ยนั่งเล่นเกมเดี๋ยวถ้าเกิดนอนไม่หลับ3 ทุ่มเดี๋ยวจะเล่นตู้เสบียงต่อมาเล่นกินอีก ตอนนี้ 3 ทุ่ม 17นะฮะก็6 ชั่วโมงครึ่ง เล่นเกมไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง นอนไม่หลับนะฮะ ถ้าดูจากตอนนี้ก็เรานอนเต็มๆนะ280ขาตั้ง หัวจะอยู่ประมาณ หัวจะอยู่ตรงนี้พอดี แต่ขา ชนเลย ว่ามันก็ค่อนข้างโอเค กว้างดีถ้าคนตัวสูงจะค่อนข้างมีปัญหานิดหนึ่งวิวข้างทางตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้ว
4 4 5 และ 7 ชั่วโมงครับ
นี่จอดพัก10 นาทีนะครับ สถานีชุมพรก็ลงมายืดเส้นยืดสายแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปนอน
นี่ขึ้นรถไฟแล้วเตรียมตัวนอนนะครับ
เป็นอาการ peacemaker นะครับ
คือ
เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน กี่โมงแล้วนะ
6:10
ดีมากเลย
ตอนนี้6:12 เรายังไม่ถึงหาดใหญ่เลย
มันถึงกี่โมงประมาณ7 โมง
ตามตารางมันบอกว่า destination ประมาณ7 โมง
เนี่ยรถคนเริ่มลงนะ
ใช่ๆตอนนี้ก็ไปหมดแล้วเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะลงพัทลุงกัน หมอกข้างนอก ใช้ได้
ใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ตลกอ่ะ
ก็ธรรมดา
โอ้ หลับไม่หลับนะแต่แบบมันไม่ได้หลับ ขามันติดอ่ะแบบไม่ ล้างหน้าล้างตา
ถึงแล้ว ตอนนี้6:45ได้เวลาเดินทาง
ตอนนี้ปวดช่วงขาช่วงเข่ามากมันแบบ
ถึงแล้ว6:52
ก็ delay ไป20 นาที
ตามตารางมันบอกว่า6:45
อ๋อแต่ในเว็บมันเขียนไว้ที่6:30
ก็15 นาที
ไม่ได้หมาก
ไม่ได้ขี้เหร่มาก
ไม่ delay เยอะเลยนะ
ใช่ก็ถึงชุมทางหาดใหญ่แล้วเป็น 16 ชั่วโมงทรมานไหม
เราหลับตื่นแล้ว
ก็ชิวๆนะเอาจริงก็คือหลับได้
ตัวสั้นนะแค่ตัวยาวแล้วฉันผมทรมานใครมีวิธีหลับสบายหรือมีปัญหาแบบพวกเราก็พิมพ์คุยกันในคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน อยากรู้ว่ามีคนประสบปัญหาแบบเดียวกับพวกเรากันหรือเปล่า ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตามพวกเรา Bagache Channel กันต่อไปนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ลองติดตามดูแล้วกัน
จบด้วยบรรยากาศแล้วกัน
จบด้วยบรรยากาศ
สถานีรถไฟหาดใหญ่
อยากนวด
ไปนวดกัน
ไปนวดแล้ว